จะมาเขียนวอลเปเปอร์ฝาผนังของเรานะคะ ส่วนเรื่องของ สภาพแวดล้อมภายในห้องก็อยากจะมีภาพถ่ายของเขาเก็บไว้ในห้อง ภาพที่ทำกิจกรรมกับคุณพ่อคุณแม่แปะไว้ตามฝาผนังนะคะ เพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาโตมาพร้อมๆกับความอบอุ่น ค่ะในส่วนของเฟอร์นิเจอร์นะคะ จริงๆแล้วอยากจะเน้นให้เป็นสีขาว แล้วก็เล่นสีเอาจากอุปกรณ์ของใช้ต่างๆนะคะ แล้วก็อยากจะ ให้ของใช้ต่างๆ ที่เรานำมาใส่ไว้ในห้องเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกพัฒนาการของเด็กนะคะ อันนี้ก็ต้องฝากพี่ๆ SHOWROOM ให้ช่วยคิดกันด้วยนะคะ
โอ้โหดูจากไซส์ของห้องนะครับ สามารถจะใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดนะครับ ยันไปสักประมาณเป็น10กว่าปีเลยนะฮะถ้าแบบถึงวัยแบบ10ต้นๆ
ใช่
ใช้ได้เลยนะฮะ
ใช่แล้วแต่เราก็ต้องดูเรื่องของพัฒนาการด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่าหลังจากนี้
ใช่
ตรงคลองตันใช่ไหม
เนี่ยลูกอาจจะมี ไม่ใช่ค่ะ พัฒนาการทางสมองอะค่ะมีไหมคะ
อ๋อ
ก็จะได้ดูว่าลูกเนี่ยมีไลฟ์สไตล์ยังไง
อ่า
ครับ
ลักษณะไหนเพราะว่าพอโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยความคิดเราก็จะโตขึ้นแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วย
อ่า
ทั้งหมดจะเติบโตได้ดีมันก็ต้องเริ่มต้นจากการเตรียมพร้อมที่ดีก่อน
ครับ
ใช่
นะครับเพราะงั้นเนี่ย ห้องสภาพแวดล้อมที่ดี
อืม
สีสันที่เหมาะเจาะนะครับจึงจะเหมาะสำหรับการพัฒนาการของเด็ก
อืม
ใช
ต้องเรียกว่าต้อ่งกระตุ้นตั้งแต่เด็กๆเลยให้มันเหมาะสมนะครับอย่างนี้เนี่ยสายต้องรบกวนคุณแม่เนี่ยลองไปเลือกเฟอร์นิเจอร์ดีไหมครับ
เออ ค่ะ
ยินดีค่ะ
จะได้ถูกใจคุณพ่อและคุณแม่ด้วยนะครับ
อ๋อถูกใจพี่หญิงเลยนะ
แล้วคุณลูกด้วยเผื่อแบบว่าเดินไปสเตะท้องตึ๊กตึ๊กเอาอันนี้
ชอบช้อปปิ้งนะ
คุณแม่คะซื้อกระเป๋าเลยค่ะเอ้ยตั้งแต่เด็กเลย
ตื่นเต้นจังเลย เฮ้ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าลูกสาวของพี่หญิงจะเลือกเฟอร์นิเจอร์แบบไหนนะคะ
ครับ
โอเคครับไปดูครับ
ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะ หญิงมาอยู่ที่ SB Design Square นะคะ สาขาคาฟูรัชดาค่ะ การเดินทางมาที่นี่ง่ายมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนตัวนะคะ หรือว่าจะขึ้นรถไฟฟ้า MRT มาก็ได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะที่มาที่นี่ก็เพราะว่ามีเฟอร์นิเจอร์นะคะ หลากหลายดีไซน์เป็นหมื่นดีไซน์เลยให้เลือกทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอย่ารีรอเลยดีกว่าค่ะ ไปหาเฟอร์นิเจอร์สวยๆให้กับห้องลูกสาวของหญิงกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ จะบอกว่าห้องนอนที่นี่นะคะ มีให้เลือกแบบหลากหลายแบบมาก สีก็เยอะนะคะ แล้วก็รูปแบบก็เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้หญิงมานั่งเลือกคนเดียวนี่คงจะไม่ไหวต้องใช้เวลานานแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้เราคงต้องพึ่งพี่ interior ที่นี่แล้วนะคะแล้วควรสอบถามนิดนึงพอดีต้องการอยากจะทำห้องเด็กนะคะ แล้วอยากจะเผื่อโตนิดนึง อาจจะอายุประมาณสัก 2-3 ขวบไปจนถึง 10 ขวบ ทีนี้อยากได้ห้องนอนที่สีค่อนข้างสดใส แล้วก็ขนาดเฟอร์นิเจอร์กระทัดรัด แล้วก็มีโต๊ะเขียนหนังสือให้กับเด็กๆอะค่ะกำลังแบบว่าเข้าอนุบาลวัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยที่สามารถใช้ได้นานๆหน่อย มีแบบที่เราต้องการ
สำหรับชุดเตียงนอนที่คุณหญิงต้องการนะครับ มีชุดหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำคุณหญิงครับเชิญทางนี้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับสำหรับชุดเตียงนอนที่คุณหญิงต้องการนะครับ ก็จะมีที่เก็บของ
ค่ะ
ให้เด็กๆนะครับผม
อันนี้เป็นบานเลื่อนใช่ไหม
ครับผม
พื้นบันไดสามารถเปิดเป็นกล่องเก็บของได้อันนี้ก็เก็บของเล่นได้สบายเนอะเนื้อที่เยอะ
เปิด ได้ครับได้ครับ สบายครับผมเยอะเหมือนกันครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนตัวนี้เป็นโต๊ะเขียนหนังสือที่คุณหญิงต้องการทำเมื่อกี้นะครับ
อ๋อ ถือว่าอันนี้ถูกใจมาก อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าสีตรงใจมากเลย เพราะเดิมทีบอกไว้ว่าอยากได้สีเขียวนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะสดใสเหมาะสำหรับเด็กๆ ที่สำคัญเนี่ย เก้าอี้ตัวนี้นั่งสบายดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหญิงเอาเป็นว่า เลือกเป็นเฟอร์นิเจอร์ชุดนี้ละกัน แล้วก็ขอเป็นเก้าอี้ตัวนี้ไปด้วยนะคะ
เฟอร์นิเจอร์ที่คุณหญิงไปเลือกมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคุณแม่ที่แบบเลือกของได้เหมาะเจาะกับลูกจริงๆนะครับ
ครับ
ใช่
อืม
โดยเฉพาะเตียงเนี่ยพี่ชอบมากเลยนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ตอนนี้อยากเห็นว่าแบบว่าพอเราเอาเฟอร์นิเจอร์ที่เลือกไว้แล้วไปใส่ในห้อง
ครับ
ครับ
หน้าตาจะเป็นยังไงไง
นี่
โอเคครับ
ได้เลยค่ะไปดูกันเลยค่ะ
ครับ ครับเนี่ยทีมงานของเราเนี่ยเตรียมห้องเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่าสำหรับน้องโดยเฉพาะเลย
ครับ อันนี้มีถามมาก
ใช่ค่ะ
นะครับก็คือว่าพื้นที่ข้างล่างเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะการใช้สอยนะครับมีส่วนนั่งเล่นส่วนทานอาหารที่เชื่อมต่อกันนะครับ
ค่ะ ส่วนนั่งเล่น
ครับ
นั้นส่วนที่เราเพิ่มเข้าไปก็คือส่วนที่เขาเรียกว่า playpen คือส่วนที่เด็กสามารถใช้กิจกรรมนั่งเล่นได้นั่งคุกกับพื้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
นั่งเล่นของ
เด็กๆ
ดีมากๆเลยนะ
เล่น
และส่วนที่เราเพิ่มไปอีกส่วนหนึงก็คือส่วนพัฒนาการของเด็ก
ครับ
ซึ่งอาจจะเป็นมุมเขียนหนังสือง่ายๆนะครับพัฒนาเรื่องทักษะของกล้ามเนื้อมือ
ค่ะ
ครับ
นะครับในส่วนด้านบนนะครับวุ้นเราก็มีตู้เสื้อผ้านะครับที่รู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่จะขี้โกงเนาะ
อืม ค่ะ เออน่าจะ
แอบเอาเสื้อผ้ามาเก็บไว้ก่อนนะครับ
ขออาศัย
แน่นอนเลย
ดู
ก่อน
อ่ะเนี่ยแอบเก็บไว้เลย
ก่อน เดี๋ยวคุณลูกมาแล้วค่อยเอามาคืนให้
ต้องรีบซื้อเสื้อผ้าให้ลูกแล้วนะคะจะได้มี
นะครับ
ใช
ใช่นะครับ
ตู้เก็บ
่
ส่วนเตียงแล้วก็
ครับ
ชุดที่ทำกันบ้านเนี่ยก็คือจัดเซตตามอย่างที่คุณหญิงไปเลือกมาเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะโอ้โหแบ่งพื้นที่ได้ดีมากเลยพี่ตุ้ม
เป๊ะเลยนะฮะ
ใช่เลยครับ
มาดูส่วนแรกกันเลยดีกว่านะคะบริเวณห้องนั่งเล่นนะคะเราจะเติมฟังก์ชันของการเก็บของเข้าไปนะคะแต่ทำการ
ครับ ครับ
built-in ไปเลยดีกว่าค่ะสะดวก
อืม
ใช่
ดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญจะเก็บของได้เยอะด้วยนะคะอาจจะวาง DVD ของเล่นน้องๆนะคะแล้วก็ทำเป็นที่วางทีวีได้ด้วยนะคะและในส่วนของช่องต่างๆนะคะก็สามารถเก็บของที่เราไม่ได้ใช้นะคะให้ดู
ครับ ครับ
ใช่
เป็นระเบียบมากขึ้นด้วยค่ะ
ใช่เพราะพอมีน้องๆแล้วนะครับห้ามวางของเล่นไว้เพราะว่าบางทีเนี่ยน้องอาจจะเอาเข้าปาก
แล้ว
อันตรายนะเออ
ได้ครับต้องเก็บดีๆนะฮะแล้วก็ด้านหลังครับพี่ครับหลังทีวีนะครับ
ใช่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ผมเลือกสีแบบเป็นพาสเทลได้มองแล้วสบายตาก็มีสีเขียวอันนี้นี่ช่วยให้แบบสบายตาเวลาน้องมองหรือว่าสีส้มช่วยให้เจริญอาหารนะครับแล้วก็สีขาวจะได้แบบว่าจิตใจใสสะอาดบริสุทธิ์แบบนี้
อืม อืม
เฮ้ย
ครับเป็นลายที่สวยเหมาะกับเด็กๆครับ
แต่ว่ามีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งหญิงอยากจะถามถึงกรณีที่แบบ
ครับ
ครับ
ว่าลูกลูกเด็กนะพอเริ่ม
ค่ะ
อ่า
คืบเริ่มคลานได้อะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่
เราอยากจะเห็นเขาอยู่ในสายตาตลอดเวลา
ครับ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
ครับคือพ่อแม่
เราจะมีพื้นที่ให้เขาเล่นแล้วมีวิธีป้องกันความ
ครับ
อันตรายใช่ไหม
อันตรายยังไง
โอ้กั้นให้เลยดีกว่า
ตรงนี้เนี่ยพื้นเดิมเนี่ยอาจจะใช้พื้นเดิมได้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับแต่พี่ตุ้มแนะนำว่ามันควรจะเป็นพื้นยางสำหรับเด็กนะครับเราสามารถปูเพิ่มพื้นที่ลงไปได้
อืม
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยจะช่วยป้องกันเขาเรื่องของเข่าเรื่องของการคลานนะครับ
ใช
ค่ะ
ให้คลานได้ส่บายแล้วก็ดูสะอาดด้วย
อือหือ
ครับ
นะครับใช้พื้นยางลงไปนะครับตรงบริเวณพอปูพื้นยางเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วนะครับเราอาจจะล้อมรั้วไม้เตี้ยๆนะครับให้เด็กสามารถคลานอยู่ข้างในได้
ค่ะ
ได้มีพื้นที่
นะครับ เขา
อืม
เนาะ
จะเล่นหรือจะทำอะไรอยู่ข้างในก็ทำได้และขณะเดียวกันเราก็นอนดูทีวีได้เห็นลูกด้วย
อ่
ใช่
เป็นการที่เรียกว่า
า
โอ้
พักผ่อนไปในตัวสามารถมองเห็นในสายตาได้ตลอดเวลา
แต่ในส่วนของโซฟา
ครับ
ค่ะ
ที่บ้านหญิงมีอยู่แล้วแต่ว่าจะเป็นสีโอ๊กเข้มหน่อยโอ๊กออก
อ่าครับ
อืม
ดำแต่ว่าอยากเก็บเอาไว้เพราะว่าไม่อยากจะเสีย
ครับครับ
ยังใช้งานได้อยู่เนอะ
เงินสิ้นเปลืองใช่ยังใหม่อยู่
ใช่
ยังใหม่อยู่ด้วย
เลย
ครับ
เรื่องสีคงไม่เป็นปัญหามากครับเนื่องจากว่าตัวสีเข้มเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดเดียวเ
เก็บไว้ดีกว่า ค่ะ
ค่ะ
พราะเฟอร์นิเจอร์อื่นๆที่วุ้นออกแบบให้ใหม่แล้วเนี่ยมันจะเป็นสีลักษณะของสีพาสเทลเป็น
ค่ะ
white oak ละ
ใช
ครับ
นะครับมันจะเข้าได้นะครับ
่
อยู่ได้สบายเลยนะครับแต่ว่า
อืม
อืม
ครับ
แถมนิดนึงแล้วกันนะครับนี่ครับหมอนนะครับพวกหมอนต่างๆเนี่ยพี่หญิงครับเอาไปหุ้มให้เป็นสีเดียวกับฝาผนังเลยนะครับทำให้นี่มัน
อ่า อ่า อ่า
อ๋อ
ลิงก์กันนะครับดูแล้วเป็นเซตเดียวกันเหมือนคิดมาอย่างดี
อ่าฮะอ่าฮะ
ส่วนบริเวณตู้ปลาเดิมนะครับที่เป็นตำแหน่ง
ครับ
ค่ะ
กั้นระหว่างส่วนนั่งเล่นนะครับกับส่วนทาน
ครับ
อืมค่ะ
อาหารเนี่ยตรงนี้เนี่ยพี่ตุ้มขอทำเป็นตู้ built-in ให้มันต่อเนื่องกับส่วนรับแขกไป
อ่า ครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะครับใช้ไม้ชนิดเดียวกันเลยเป็น white oak นะครับแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ยกตู้ปลาเนี่ยไปใส่ไว้ตรงกลาง
ครับ
นะครับ
อืม
ด้านใต้ก็อย่าพื้นที่ให้เสียเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยเราอาจจะทำเป็นลักษณะของบานเปิดนะครับเป็น
ค่ะ
ครับ
อือฮึ
บานเลื่อนออกมาได้
เก็บของได้
ใช่ครับแล้วเวลาเก็บไปก็มิดชิดนะครับ
ใช่
ตรงนี้เนี่ยนิดหนึ่งครับเนื่องจากว่าบ้านกำลังจะมีเด็กนะครับน่าจะติดอุปกรณ์เสริมเขาเรียก
อือฮึ
Sensotronic นะครับตอนนี้เราไปก๊อกๆอย่างเงี้ยเบาๆมันก็
ค่ะ
อือฮึ
จะเปิดออกมาเองได้
ค่ะ
อืม
ขณะเดียวกันเวลาปิดเข้าไปแล้วเนี่ยถ้ามีอะไรไปขวางเนี่ยมันจะไม่ปิดครับมันจะป้องกันนิ้วเด็ก
ค่ะ มันจะเซ็นเซอร์เป็นเสียง
เป็นเซ็นเซอร์ไว้นะครับ
โหดีมากๆเลยค่ะ
มาต่อกันที่บริเวณ dining นะครับโอ้
ครับ
ขาดอะไรเป็นบางอย่างหรือเปล่าพี่
อืม
นะครับตอนเด็กๆเนี่ยอยาก request มากๆเลยนะครับผมไปร้านอาหารที่ไรเนี่ยขอเก้าอี้ไซส์เด็กครับเพราะว่านั่งเก้าอี้ไซส์ผู้ใหญ่เนี่ยกินข้าวไม่ถึงอยู่ที่คออย่างนี้นะครับบางทีนี่เกินไปอย่างนี้นะฮะก็เป็นเก้าอี้ไซส์เด็กแต่ว่าเลือกสีเขียวนะครับเป็น
อะไรเหรอคะ อ๋อเออใช่ อ่าฮะ อือฮึ อ่าฮะ
อืม
พาสเทลด้วยนะครับเหมาะกับเด็กๆดูแล้วสบายตา
ครับครับ
ค่ะ
ค่ะ
อีคิวก็ออดอ้อนแต่เด็กนะคะแต่
ครับ
อืม
ว่าตรง
ทำไมครับ